หนี้ท่วมหัวเอาตัวให้รอด สวัสดีครับ ผมธาตรี นุชสวาทวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของการแก้หนี้นะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรให้หลุดจากวงจรหนี้ได้ หนี้เป็นกันง่ายครับ แต่สิ่งที่ยากคือการทำยังไงให้หนี้ที่มีนั้นหมดไป ในเมื่อเงินที่หามาได้ทุกเดือนนั้น เราก็หมดไปกับค่าดอกเบี้ย ที่เราต้องจ่ายในทุกๆเดือน เป็นแบบนี้เราเราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินเดือนหลักหมื่นครับ หรือจะเป็นคนที่มีเงินเดือนหลักแสน ก็มีโอกาสที่จะเป็นหนี้กันได้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือการจัดการหนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ เอาตัวรอดจากการเป็นหนี้นะครับ สิ่งแรกครับ เราต้องวางแผนแยกหนี้ก่อน การวางแผนแยกหนี้ครับ ว่าหนี้อันนี้ดีหนี้อันนี้เสีย เราต้องแยกออกจากกันเสียก่อน ถ้าแยกไม่ออกครับ ให้สังเกตได้ง่ายว่า ถ้าหนี้อันไหนสร้างรายได้ให้กับเราหนี้อันนี้คือหนี้ดี และหนี้อันไหนไม่สร้างรายได้ให้กับเรา อันนี้คือหนี้เสีย ควรรีบเอาออกไปจากชีวิตให้เร็วที่สุดนะครับ ต้องรู้รายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนของเรา และเราต้องจัดลำดับความสำคัญในการจ่าย สิ่งไหนไม่สำคัญ สิ่งนั้นตัดออกไปก่อนนะครับ ทยอยจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหนี้จะลดลง สองครับ จัดการหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงเสียก่อน หลังจากที่เราแยกหนี้เสียมารวมกันแล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่าเราจะปิดหนี้ตัวไหนก่อน หนี้ที่ควรปิดก่อนไม่ใช่หนี้ก้อนใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ควรเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยมากที่สุด เพราะหนี้ประเภทนี้ทำให้เราต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายรายเดือนที่สูง และเป็นอุปสรรคในการปิดหนี้ตัวอื่นนั่นเอง จำไว้นะครับ หนี้ที่เราจะต้องรีบจ่ายตัวแรกคือหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงที่สุด สามครับ กู้ใหม่มาปิดเก่า ฟังไม่ผิดครับ กู้หนี้ใหม่มาปิดหนี้เก่าครับ แต่สำคัญนะครับ หนี้ใหม่ที่กู้มาจะต้องดอกเบี้ยน้อยกว่าหนี้เก่าเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นก็อย่าไปสร้างหนี้ใหม่นะครับ เพราะปัญหามันจะไม่ได้ถูกแก้ไข สิ่งสำคัญที่ควรระวังคือเรื่องของหนี้นอกระบบ ห้ามไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาด สี่ครับ เราต้องรักษาวินัยทางการเงินอย่างเด็ดขาดและเข้มข้นครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้เยอะขนาดไหนนะครับ แต่สิ่งสำคัญการมีเครดิตที่ดีเปรียบเหมือนกับคนที่มีความน่าเชื่อถือ ต่อให้คุณจะมีหนี้มากหรือหนี้น้อย ก็ควรชำระให้ตรงตามเวลาที่สัญญาไว้กับผู้ให้กู้ ถ้ารู้ว่าจ่ายไม่ไหวให้รีบเจรจาขอลดค่างวดแล้วเพิ่มเวลาออกไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพยายามหารายได้เสริม ซึ่งถือเป็นการปลดหนี้ที่ดีที่สุด หากคุณรู้ว่าคุณมีหนี้เยอะก็ควรที่จะต้องขยันให้มากขึ้นไปอีก และเมื่อคุณเป็นหนี้แล้วจงใช้เงินเท่าที่จำเป็นครับ และพยายามหารายได้ให้มากขึ้นกว่าเดิม หากท้อแท้หรือหมดกำลังใจ ก็ลองนึกกลับไปวันที่คุณไม่มีหนี้นะครับ การหลับแบบสบายใจ การใช้ชีวิตแบบที่มีอิสระมันดีแค่ไหน วันนี้คุณเป็นหนี้ไปแล้วก็ต้องพยายามเอาตัวเองกลับมาไปอยู่ในจุดนั้นให้ได้ โชคดีไม่มีหนี้ สวัสดีชีวิตใหม่